ช่วยเต็มที่บุรีรัมย์ช่วยเต็มที่ บุรีรัมย์ช่วยเต็มที่
หลังคาหัว
ใจให้พี่ทหารสู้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 
ไอ้ยางส่วนยางเนี่ยไม่ใช่ยางเนี่ยพอดีทาง ทางที่นั่นแหละที่เสื้อแดง
เตียงเราเอาอันใหญ่ไว้ล่างไล่ไล่เหมือนสูงเหมือนสูงไปหาฝั่งนี้ มันต้อง นี่ไม่ล่างหัวพี่ เราขึ้นรถแล้วกัน
สุดท้ายเลยไม่เจอแมว
ครับฝากพี่ๆทหารด้วยนะครับ นี่มาจากสตึกนะครับนี่ สุดยอดมากครับให้ทหารตำรวจตระเวนชายแดนทุกท่านสุดยอดครับสุดยอด สิ่งที่อยากทำก็คือตอนนี้พี่ทหารไม่ว่าจะเป็นยางเก่าข้าวสารอาหารแห้ง นะครับคือพี่ทหารนอนปลอดปืน นอนลำบากใช่ไหมพวกผมนอนในห้องแอร์สิ่งที่พวกผมช่วยได้คือกำลังและเสบียง ให้พี่ๆทหารเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งให้พี่ทหารกินอิ่มนะครับจะได้มีกำลังปกป้องชาติศาสนาและก็เชิดชูพระมหากษัตริย์นะครับอยู่คู่คนไทยชั่วลูกชั่วหลานครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับของทีมงานจิตอาสาพวกเรานะครับจะมีทั้งหมดสามทีมก็คือทีมงาน ชมรมกู้ภัยและจิตอาสาบุรีรัมย์นะครับหนึ่งทีมแล้วก็ทีม อาสานครบุรีรินทร์ทีมอีกหนึ่งทีมนะครับแล้วก็ทีมของพี่ชื่ออะไรนะครับ
เบนซ์บิ๊กบุรีรัมย์ครับ
ของช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับอีกหนึ่งทีมซึ่งวันนี้เราได้มารวบรวม สิ่งของนะครับที่จะนำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่ ตรึงกำลังอยู่บริเวณชายแดนนะครับก็มี ที่เราจะไปกันมีสามพื้นที่นะครับก็คือบริเวณช่องสายตะกูนะครับของอำเภอบ้านกวดแล้วก็ ทางอำเภอละหารทรายนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งของช่างบิ๊กเบนซ์นะครับก็จะไปที่บริเวณปราสาทตาควายนะครับ พื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งวันนี้เราได้รับ ความอนุเคราะห์ยางเก่านะครับจากเฮียสมพรนะครับ ร้านสมพรการยางนะครับซึ่งบริจาคยางรถเก่าให้เจ้าหน้าที่ทหารนำไปทำบังเกอร์ก็สี่ร้อยเส้นโดยประมาณนะครับแล้วก็เป็น <coughs> มาม่าปลากระป๋องนะครับมาม่าก็ประมาณสัก ห้าร้อย พันห้าร้อยซองนะครับแล้วก็ปลากระป๋องประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กระป๋องนะครับแล้วก็เป็น กาแฟ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับแล้วก็เป็น ข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มนะครับก็ประมาณห้าร้อยแพ็คนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะกระจายกันไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนของจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์ครับผมเราเป็น อาสาจาก หลายๆหน่วยงานนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์เรานะครับซึ่งเล็งเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารได้ปฏิบัติหน้าที่ ตึงกำลังอยู่ชายแดนเนี่ยก็มี เป็นจำนวนมากแล้วก็มีสิ่งของจำเป็นที่จำเป็นจะต้องนำไปมอบให้นะครับพวกเราก็เป็นตัวแทนของชาวพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับรวบรวมสิ่งของเพื่อนำไปมอบให้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารครับผม
รับมอบสิ่งของนะคะจากพี่น้องในพื้นที่ของเราจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเพื่อนำไปมอบให้พี่ทหารชายแดนของเรานะคะเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ให้รู้สึกได้ว่า ประชาชน คนไทยของเราทุกคนพร้อมจะยืนเคียงข้างพี่ทหารเสมอนะคะไม่ว่าจะเหตุการณ์ใดๆก็ตามจะเห็นว่าเราพร้อมสนับสนุนข้าวสารอาหารแห้งรถยนต์และส่งแรงใจให้ตลอดค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจนะคะที่มอบให้ความขวัญที่ว่าเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ประชาชนของเราทุกคนร่วมเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปค่ะเราจะยึดหลักสันติวิธี เป็นที่ตั้งค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ